อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราได้มาเจอกันอีกครั้งในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสองอย่างนะครับที่อยากจะฝากกับน้องๆนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของยาเสพติดทั้งหลายนะครับ ที่เราทุกคนนั้นจะต้องออกห่างมันให้ได้นะครับ เพื่อที่อนาคตข้างหน้านั้นนะครับ เราจะได้เป็น มุสลิมที่สมบูรณ์นะครับ ตามที่ครูวันได้กล่าวไว้ ทุกๆครั้งที่เรามาเจอกันนะครับแล้วก็เรื่องที่สองนะครับ เรื่องเรื่องเลขสั้นๆจบแค่นั้นนะครับ ได้ใจความนะครับ ทุกคนเข้าใจนะครับ ว่ายาเสพติดนะครับ ออกห่างนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ เงียบนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์แรกแล้วมึงไม่แรกแล้วเปียก
ครับผม แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของวัย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามอะลัยฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ของครูนะครับก็เหมือนกับ ทั่วไปนะครับ ก็คืออยากจะมาเตือนสติพวกเรานะครับ เอ่อก็คือให้พวกเราเนี่ยมั่นคงนะครับหนักแน่นนะครับในการเป็นวัยหนุ่มวัยรุ่นของเรานะครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ย ทำไงก็ได้ให้เราเป็นคนที่มีคุณค่านะครับโดยเฉพาะคุณค่าในเรื่องของศาสนาอิสลามนะครับวันนี้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแต่ถ้าหากว่า ความแข็งแรงของเรานะครับสติปัญญาของเราหรือทุกๆส่วนของเราเนี่ย มันไม่ได้ใช้ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมันก็เป็นการมีเรี่ยวแรงหรือการมีสติปัญญาหรืออะไรที่ดีต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ไม่มีคุณค่านะครับฉะนั้นเรา อย่างที่บอกแล้วว่าเราเกิดมานะครับก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลย ทีนี้เราก็มาเก็บเกี่ยวนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของความแข็งแรงนะครับเรื่องของความรู้นะครับอันนี้เรามาเก็บเกี่ยวเอาเองนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงสิ่งที่มุสลิมได้รับจากอัลลอฮ์คำสั่งจากอัลลอฮ์นั่นคือการละหมาดการทำอิบาดะห์การทำความดีต่างๆนะครับวันนี้ อย่างที่บอกไว้แล้วว่า เราจะกินของต่างๆเนี่ยเราต้องกินของที่ดีๆนะครับไม่มีใครบังคับเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับและก็สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการ ละอายที่จะทำความชั่วนะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้เราอาจจะแอบมุมไปกินของไม่ดีนะครับ ทีนี้มีคนมาตำหนิเรานั่นก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยทำนะครับฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้คนอื่นตำหนินะครับ ก็คือเราจะต้องทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ให้อัลลอฮ์เนี่ยอภัยในสิ่งที่เราทำความผิดมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้อาจจะหลงผิดไปนะครับทุกๆการขออภัยโทษทุกๆการกลับตัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสหมดเลยนะครับฉะนั้นวันนี้สุขภาพของเราที่ดีนะครับความแข็งแรงสติปัญญาของเราก็ให้ใช้ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดนะครับก็ขอ ให้ครั้งนี้แล้วก็ครั้งต่อๆไปให้เราเป็นคนที่ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีโอกาสได้รวมตัวกันอย่างนี้และถ้ามีเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะเข้ามาอยู่กับพวกเราก็อินชาอัลลอฮ์เรายินดีต้อนรับเหมือนเช่นเดียวเช่นเช่นเคยนะครับเพราะว่าตรงนี้มีหลายๆโรงเนาะมีรอพอบ้างนะครับหรือเพื่อนของเราต่างพื้นที่แต่เราก็มารวมกันได้นะครับก็ เราเป็นมิตรสหายกันนะครับก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สร้างความผูกพันให้กับเราตลอดไปนะครับร็อบบะนาอาตีนาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะ
วะฟินอาคิเราะติฮัสนะฮ์วะกีนาอะซาบันนา
วะกีนาอาซาบันนาร์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ก็นะครับจบไปนะครับสำหรับ กิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับ หลังจากที่เราเล่น กันมาสนุกสนานแล้วนะครับก็ได้รับการ สั่งสอนนะครับในเรื่องของศาสนาเพื่อบรรจุให้เรา
ไม่ไม่วันนี้เราเอาเอาดาวซัลโวพอ เอาดาวซัลโวสาว
ได้ เพิ่มความอีหม่านของเราให้เข้มแข็งขึ้นนะครับ
เขียน
ก็โอกาสหน้าคงจะมีอีกนะครับไปในรายการแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไป ด้วยกับคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับ ก็หลังจากจบการให้โอวาทนะครับของควรแล้วก็ผมนะครับเดี๋ยวก็มาชมฟุตบอลกันสักนิดนึงนะครับของน้องๆนักเรียนแล้วก็เด็กๆในซอยสวนพลูนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ทุกคน รับชมนะครับในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับที่นี่สวนพลูยูไนเต็ดนะครับ เป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนนะครับ ยิงลูกนี้นะประตูก็ปัดออกมาได้นะครับ
แยกแยกแยกหาที่
นี่ครับดารุนบิทก็ เปิดออกมาทางด้านข้างไป แดนกลางไปซ้ายสุดนะครับ กลางได้เล่นบอลนะครับตอนนี้ ล็อกแล้วก็ ต่อบอลสั้นๆโดนสกัดออกนะครับ ดารุนบิทเป็นฝ่ายเริ่มเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงกลางนะครับล็อกลูกนี้ว่ายังไงยิงโอ้โหนะประตูเซฟไว้ได้ ก็เป็นลูกคอร์เนอร์นะครับ เปิดเข้ามานาดิดผู้รักษาประตูนะครับออกบอลไปด้านข้าง ต่อบอลมาทางด้านซ้ายนะครับลูกนี้ว่ายังไงโดนสกัดโอ้โหผู้รักษาประตูเก็บบอลไว้ได้ เตะโด่งยาวขึ้นไปนะครับ เก็บบอลไว้ได้นะครับกองหน้า ตอนนี้นะครับสวนพลูเปิดบอลยาวขึ้นมาไม่มีใครนะครับ ยิงลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูก็รับไว้ได้นะครับ เตะโด่งยาวขึ้นมา
ล้างด้วยล้างด้วยนี่ ตอนนี้ล้างล้างอยู่
ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงประตูนะครับ ถ่ายทอดสดนะเว้ยเล่นดีๆหน่อยถ่ายทอดสดนะเว้ย
หาที่หาที่หาที่ นั่นแหละเห็นไหมนั่นแหละ
กลาง ยิงลูกนี้โอ้โห ชนเสานะครับโอ้โห นิดเดียวนะครับนิดเดียว
ล้างเลยลองมา ติดน้ำตัวเลยเดี๋ยว
เปิดเข้าไปติดบล็อกนะครับ ตอนนี้ดารุนบิดสวนเกมเร็วขึ้นไปเปิดออกไปทางด้านซ้ายครูวันนะครับว่ายังไงลูกนี้ โดนสกัดนะครับโอ้โห มาแล้วครับ ตอนนี้ส่วนมากแล้วเป็นเกมของดารุนบิดนะครับ ดารุนบิดบุกขึ้นไปอีกนะครับ เปิดบอลเข้าไปในลูกนี้ยิงโอ้โหยิงโอ้โหข้ามคานนะครับ
เล่แก
เป็นลูกตั้งเตะนะครับจากหน้าประตูของสวนพลูยูไนเต็ด
ตายตายตาย
โยนยาวขึ้นมาลูกนี้ ได้บอลแล้วนะครับโดนสกัดออกไปได้
ประมาณอ้างตัวเลยนี่ตัวเลยตัวอ้างตัวอ้างตายเลยล่ะ
สวนพลูทุ่มบอลเข้ามา เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ออกหลังครับ
คุมได้อยู่คุมได้อยู่คุมได้อยู่
ตอนนี้ก็ดารุนบิดยังคงนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สกัดไว้ได้นะครับส่วนผู้บุกขึ้นมาลูกนี้ว่ายังไงครับครูวันครับครูวันจอมเก่านะครับ ครูวันผู้เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่ชายให้กับเด็กๆนะครับ ไปครับลูกนี้สกัดไว้ได้นะครับส่วนผู้ล็อกบอลผ่านพาบอลขึ้นมาแล้วนะครับลูกนี้ ว่ายังไงครับลูกนี้โดนสกัดไว้ได้
ตีรถ
ออกข้างไปนะครับดารุนบิดเป็นฝ่ายได้เริ่มเล่น เปิดบอลเข้าไปในนะครับกองหลังว่ายังไงครับชนละมุนอยู่หน้าประตูนะครับ ดารุนบิดก็ได้เป็นฝ่ายเริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ชนเสานะครับตอนนี้ ออกข้างนะครับดารุนบิดจะเป็นฝ่ายได้เริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่ง มงลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบนะครับ โยนยาวลูกนี้ ไม่มีใครอีกนะครับ ส่วนผู้ ห้านาทีหลังสุดนี้เกมเป็นรองเยอะนะครับ ตอนนี้ดารุนบิดผู้รักษาประตูลุยขึ้นมาเองครับ ยังสกัดไม่ได้นะครับลูกนี้ยิงเองติดบล็อกนะครับลูกนี้ ยังเป็นของดารุนบิดยิงลูกนี้โอ้โหนะประตูเซฟติดคานนะครับ นี่ผู้รักษาประตูสวนภูออกไปทางด้านข้าง เปิดไปทางด้านขวา ต่อบอลยาวขึ้นมาครับ ไม่ดันนะครับลูกนี้ เปิดบอลมาทางด้านขวาดารุนบิดบุกขึ้นไปอีกแล้วนะครับลูกนี้ว่ายังไง ยิงลูกนี้โอ้โหดิเซฟ ก็เป็นฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์นะครับระหว่างเด็กหอดารุนบิดนะครับกับ น้องๆในซอยสวนพลูนะครับ ก็สังกัดสวนพลูยูไนเต็ดนะครับชุดเล็กนะครับ ลูกนี้ครับครูวันยิงลูกนี้ เป็นประตูนะครับ ดารุนบิดออกนำไปนะครับตอนนี้ สองประตูต่อศูนย์นะครับ
เอาโทรศัพท์ไปดิดิ
นายพูดต้องไปไหนสู้หลังอ่ะ
นี่
รังออกสีดำขอบแดง
ส่วนผู้จะเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกนะครับ เคลียร์ไปแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเล่นแล้วครับ
โอ้ไปตอนตอนผ่ามัน
ตรงนี้ยิงไกลนะครับติดบล็อก โยนลูกนี้ข้ามฟากนะครับออกข้าง มานะครับตอนนี้ไอ้บอลออกมาด้านข้างอัฟดอนครับส่งคืน คืนหลังด้านขวาโอ้โหไม่มีผู้เล่นเติมขึ้นมานะครับสำหรับสวนพลูยูไนเต็ดนะครับ ก็น้องๆก็เพิ่งฝึกเล่นฟุตบอลกันนะครับ จากครูวันนะครับ เพื่อที่จะ ได้สร้างความใกล้ชิดกับเด็กวัยรุ่นนะครับเพื่อที่จะได้พูดคุยนะครับได้ตักเตือนง่ายนะครับ เลยใช้สื่อของฟุตบอลนะครับเพื่อที่จะ ได้มีส่วนร่วมในการใช้ลูกนี้ครับ ส่วนพลูโอ้โหนะครับพลาดนะครับลูกนี้ออกหลังไปนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ ผู้ชมนะครับที่ ติดตามแล้วก็ช่วยกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ น้องๆให้กวนแล้วก็ เพื่อที่จะจะ ได้มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกับน้องๆนะครับ ลูกนี้ว่าไงครับสวนพลูยิงไม่ได้ครับ บุกแล้วนะครับตอนนี้หลุดแล้วนะครับ สามประตูต่อศูนย์แล้วนะครับตอนนี้เข้าไปอีกแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ ได้ติดตามรับชมกัน ในนัดนี้นะครับ ก็ ขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับ คาสนามในค่ำคืนนี้นะครับ ขอไม่เอ่ยนามนะครับ ก็ ในโอกาสหน้านะครับก็คงจะได้ มีกิจกรรมดีๆนะครับให้เราได้ชมกันอีกนะครับ ขอขอบคุณที่ รับชมที่ติดตามกันในนัดนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านไป ด้วยเพียงเวลาเท่านี้ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์